ระหว่างตราด เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับอยุธยายูไนเต็ดในส่วนของการบรรยายนะครับมีผมไกรสอนเกียรติสมและคุณชัชวาลกมลไมตรีจิตรับหน้าที่บรรยายเกมคู่นี้ครับ เกมเริ่มนะครับเป็นตราด เอฟ ซี ครับที่เป็นฝ่ายได้ครองบอลก่อนครับเปิดเข้าไป ซ้ายของนนทวัฒน์ยกมาคงสกัดได้ พรปรีชา ลองดวลกันอยู่ครับ พรปรีชาออกมาแล้วให้ลุยครับ ช่วงให้เปาโลคอนราโด กดธีรพัฒน์เปิดยัดมาสรัญยูยังเคลียร์ไปได้ สายของวาโดยังไม่ยิงครับวาโด วาโดแตะมาให้พรปรีชาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์พรปรีชาจารุนัยครับยิงให้ตราดเอฟซีขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับนี่บอลไม่ไปไหนครับ อติคุณอติคุณยกให้บาโบเอาบอลลงแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูไปแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์และไม่น่าจะล้ำหน้าด้วยนะครับได้ครับอติคุณเปิดมาลูกนี้หลุดมา สองหนึ่ง คอลาโดไปเองครับเปาโลคอลาโดกระชากหลบธีรพัฒน์ถึงเขตโทษแล้วเปิดมาลูกนี้เเรียบร้อยครับสามต่อศูนย์ครับเปาโลคอนราโด บรรลุนฤทธิ์ ดูจังหวะนี้ก่อนครับสวนของตราด เอฟ ซี เปิดไปที่ว่างสวยเลยครับคอลาโดหลุดไปคนเดียวแตะหลบหนึ่งจังหวะหน้าปากประตูโล่งๆยิงลูกนี้เรียบร้อยครับประตูที่สองของเปาโลคอนราโดแอคชั่นสุดท้ายของเกมนะครับ จบลงด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์